สวัสดีครับ พบกับผมปอน STKEV นะครับ วันนี้ผมอยู่ในงานของบางกอก Autosalon นะครับในปี 2022 นะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้เอาตัวของรถดัดแปลงไฟฟ้านะครับที่เป็น PCX คันนี้นะครับ ดัดแปลงไฟฟ้า แล้วก็รถอัปเกรดนะครับเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เป็นรถแบรนด์ของโทมัสนำมาอัปเกรดเป็นระบบไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับผม รวมไปถึงผมได้เอา dyno นะครับที่เป็น dyno test สำหรับรถไฟฟ้าเลยนะครับ มาจัดแสดงด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับ ที่เป็นชุดของอุปกรณ์ครับตกแต่งแล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดครับของรถไฟฟ้านะครับ ก็จะมีพวกของแบตเตอรี่ control นะครับ แล้วก็ตัวของมอเตอร์นะครับ ที่เอามาให้เราได้ชมกันนะครับว่าทีมงานของเรานะครับ มีชุดอัปเกรดหรือชุดอุปกรณ์แบบไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดนะครับว่าตัวของรถนะครับ แล้วก็ตัวของอุปกรณ์ต่างๆครับมีอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ผม
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative.
เรามาเริ่มในส่วนแรกครับที่เป็นตัวของรถมอไซค์อัปเกรดนะครับ แล้วก็ตัวของ dyno นะครับผมซึ่ง dyno ตัวนี้ครับได้ออกแบบนะครับให้วัดในเรื่องราวของความเร็วรถนะครับ เรื่องของตัวของกระแสนะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับ กับตัวรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับผมซึ่งผมได้เอาตัวคันนี้นะครับที่เป็นรถอัปเกรดของโทมัสนะครับที่ทีมงาน STKEV นะครับได้ทำการเปลี่ยนกล่องนะครับ แล้วก็อัปเกรดขึ้นมานะครับผมเราก็ได้เอามาแสดงโชว์นะครับว่าตัว dyno เนี่ยเวลามีระบบการทำงานเนี่ยกับตัวรถจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีหน้าจอนะครับ แสดงผลให้ดูนะครับว่าตัวรถที่เราทำลองในการบิดนะครับ จะมีค่าอะไรขึ้นมาบ้าง ซึ่งตรงนี้เราได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ ในช่องของ STKEV นะครับ ที่เราได้เอาตัวรถดัดแปลงนะครับ มาทดสอบบน dyno ให้เห็นนะครับผม แล้วก็เราได้เอาตัวของอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์รถที่อยู่ในรถไฟฟ้านะครับ ก็จะมีชุดที่เป็นชุด BMS นะครับ BMS เราก็จะมีตัวเริ่มต้นที่ 50 แอมป์นะครับ จนไปถึง 400 แอมป์เลย ก็จะมีตัว BMS เนี่ยอยู่ให้แสดงให้โชว์ให้เห็นได้ครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของ controller มอเตอร์นะครับ ซึ่ง controller มอเตอร์เราก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 30 แอมป์นะครับ ไปถึง 300 แอมป์นะครับผม ตัว controller มอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ smart นะครับ สามารถปรับจูนหรือว่าต่อเข้ากับตัวของโปรแกรม PC นะครับ เพื่อทำการ setting หรือปรับตั้งค่าให้เหมาะสมกับตัวมอเตอร์ได้นะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นตัวของมอเตอร์นะครับ เราก็เอามอเตอร์มาโชว์ด้วย ก็จะมีมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ hub motor นะครับ ที่มีตัวอัปเกรดครับที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับ มอเตอร์อัปเกรดก็จะมีเริ่มตั้งแต่ 3,000 วัตต์นะครับจนไปถึง15 กิโลวัตต์นะครับที่เราได้ทำการจัด เซตเฉพาะนะครับสำหรับรถที่ต้องการความเร็วสูงนะครับหรือต้องการอัปเกรดให้แรงยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมีส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็ swing arm นะครับที่เราได้เอามาโชว์นะครับก็จะเป็น swing arm สำหรับรถดัดแปลงนะครับผม ครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมก็ได้จำลองให้เหมือนกับอู่แห่งอนาคตนะครับก็คืออู่สำหรับซ่อมหรือดัดแปลงนะครับอัปเกรดรถ EV นะครับผมก็จะมีตัวของ Dyno Test แล้วก็ตัวของเครื่องมือนะครับแล้วก็จะมีเครื่องมือวัดนะครับสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ STKEV ก็จะรวมอู่แห่งอนาคตหรือเครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับรถ จักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับได้มาให้ชมครับภายในงานนะครับผมแล้วก็ตัวข้างหลังนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดนะครับที่เรา นำมาใส่กับตัวรถไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนต่อไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในตัวของรถดัดแปลงบ้างนะครับว่ามี รายละเอียดแบบไหนบ้างนะครับซึ่งรถดัดแปลงคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ PCX ไฟฟ้านะครับที่เราได้ทำการเปลี่ยนจากเครื่องยนต์นะครับมาเป็นไฟฟ้านะครับก็คือยกน้ำมันยกเครื่องน้ำมันออกเลยแล้วก็เอาตัวระบบไฟฟ้าใส่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดของ PCX คันนี้นะครับ เราต้องบอกก่อนนะว่า PCX คันนี้เป็นคันที่เราได้ทำการ ใช้เวลาเซตน้อยมากนะครับก็คือ10กว่าวันเราได้ทำการเปลี่ยนชุดอุปกรณ์ต่างๆจับเข้ามาใส่นะครับก็จะมีรายละเอียดบางส่วนที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ดีนะครับผม มาเริ่มในส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของมอเตอร์นะครับที่เราได้ทำการติดตั้งเข้าไปกับตัวรถนะครับ ซึ่งมอเตอร์รถคันนี้นะครับเราจะเลือกเป็นแบบมอเตอร์ mid drive นะครับหรือมอเตอร์ที่อยู่ตรงกลางรถนะครับผมเราก็ได้ทำการนะครับเอามอเตอร์ติดตั้งไปที่ส่วนของกลางรถนะครับแล้วก็จะมีตัวของโซ่นะครับในการขับเคลื่อนนะครับเราก็ได้ใส่เป็นโซ่ที่เป็นชุดแบบมี O-ring นะครับผมที่ทำการใส่สเตอร์แล้วก็มีสเตอร์หน้าหลังนะครับแล้วก็ใส่ตัวโซ่แบบ O-ring เพื่อให้ลดเรื่องของเสียงนะครับถามว่า ทำไมไม่ใส่สายพานนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเรายังต้องปรับจูนแล้วก็เซตอัตราทดอยู่ครับเราเลยเลือกเป็นตัวโซ่ก่อนนะครับเพื่อง่ายในการที่จะปรับเปลี่ยนอัตราทดนะครับเพื่อง่ายต่อการหา ฟันเฟืองนะครับที่จะเหมาะกับการใช้งานหรือเหมาะกับการปรับจูนนะครับผมแล้วก็ตัวของ swing arm นะครับที่เราทำตัวนี้ก็จะเป็น swing arm แบบ CNC นะครับ เราก็ทำ swing arm เป็นอลูมิเนียมตันนะครับแล้วก็มา กัด CNC ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีชุดเป็นชุดเบรกนะครับ ตัวชุดเบรกตัวนี้นะครับผมใช้เป็นชุดเบรกของ Brembo นะครับแล้วก็ใช้จานขนาด220 มิลนะครับก็จะใช้ประกบอยู่กับชุด Brembo เลยแล้วก็มีสายถักชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวโช้คนะครับเราก็จะใช้เป็นโช้คของ YSS นะครับที่เราเลือกเซตมาเฉพาะกับน้ำหนักของรถคันนี้นะครับผม ส่วนตัว body นะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เราก็ทำการเซตคาร์บอนนะครับ แล้วก็เซตตัวของสีนะครับ ให้เหมาะกับธีมของ EV นะครับเพื่อผมก็เขียนว่า PCX EV ด้วยนะครับ ที่เห็นนี่ครับคือจะแปะว่าคำว่า EV เข้ามาครับให้ดูเหมือนเป็นรถ แบบพลังงานไฟฟ้านะครับผมถ้าเราไหลต่อมานะครับจากด้านหลังนะครับที่เป็นส่วนของมอเตอร์นะครับก็ส่วนของเบรกนะครับผมถ้ามาดูส่วนของในช่วงกลางรถนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนนี้เราก็จะใส่ตัวของแบตเตอรี่ไว้นะครับ แต่ถ้าเรามองด้านข้างก็จะเหมือนกับรถปกติเลย จะไม่เห็นตัวของแบตเตอรี่นะครับ แต่จะเห็นตัวของปลั๊กนะครับปลั๊ก Type 2นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็สามารถเอาหัวชาร์จ Type 2นะครับ มาเสียบเข้ากับตัวปลั๊กชาร์จตัวนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้จำลองตอนปิดนะครับ ก็จะปกติ ถ้าเราต้องการเปิดนะครับก็เปิดถังน้ำมันขึ้นมา แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จ Type 2ได้เลยนะครับ ก็ทำงานเหมือนกับเติมน้ำมันปกตินะครับ ทั่วไปนะครับ ผมไหลต่อมาครับเป็นส่วนของด้านหน้ารถนะครับ ส่วนหน้ารถนะครับ ก็จะมีพวกอะไหล่เพิ่มเติมนะครับ เป็นอะไหล่แต่งครับ ที่เราเปลี่ยนเป็นแฮนด์ ตรงมงกุฎนะครับ แล้วก็มีตัวปั๊มเบรกของ Racing Boy นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกปั๊มน้ำมันนะครับ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับผม ถ้ามองในส่วนข้างหน้าก็จะเป็นรถเดิมๆเลยที่ เปลี่ยนจากล้อแม็กเป็นล้อซี่นะครับผมก็จะมีแค่ส่วนที่เป็นตัวของชุดหน้านะครับ ที่เปลี่ยนล้อเป็นล้อซี่มานะครับ ภาพรวมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูตรงใต้เบาะนะครับผม มาดูใต้เบาะนะครับ ในส่วนของใต้เบาะก็ยังเก็บของได้ปกตินะครับ ก็จะสามารถวางเหมือนPCX ที่เป็นรถน้ำมันนะครับ แต่ว่าตรงช่วงที่แบตเตอรี่อยู่ของเดิมนะก็จะมี controller วางอยู่นะครับ แต่ก็ยังวางเก็บของได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราภูมิใจนำเสนอเลยก็คือชุดของหน้าจอนะครับ ตัวของหน้าจอคันนี้นะครับ ถ้าเรามาดูก็จะเป็นหน้าจอ LCD แล้ว ครับเราก็ได้เปลี่ยนจากหน้าจอเดิมที่เป็นเข็มนะครับของ PCX นะครับ เป็นหน้าจอ LCD นะครับที่ เขาเรียกว่าแสดงผลข้อมูลของตัวรถนะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ได้อย่างครบถ้วนนะครับ หน้าจอนี้จะบอกอะไรบ้างก็จะบอกเรื่องของ SOC แบตเตอรี่นะครับ ความร้อนของแบตความร้อนมอเตอร์นะครับ ความเร็วนะครับ แล้วก็กำลังวัตต์นะครับ รวมไปถึงโวลต์นะครับ โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ที่เรา ใช้นะครับ และรวมไปถึงตัวของระยะทางนะครับ แล้วก็ระยะ การขับขี่ที่ทำได้นะครับก็คือ เมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่หมดนะครับ ก็จะแจ้งว่าเรายังขับรถได้อีกกี่กิโลเมตรนะครับผมอันนี้ก็จะบอกในส่วนของหน้าจอทั้งหมดนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็จะมี พวก part แต่งเข้ามาก็จะเป็นพวกล้อ DID พวกเบาะนะครับ แล้วก็สีนะครับที่เราทำเพิ่มเติมมา แล้วก็มี ประกับแฮนด์รวมไปถึงตัวปั๊มเบรกนะครับ ที่เราได้ทำการแต่งนะครับผมครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็มาชมที่บางกอก Autosalon ได้นะครับ ในวันที่ 29 นะครับ ถึงวันที่ 3 นะครับกรกฎาคมนะครับผมภายในงานนะครับก็จะมีจัดแสดงนะครับเป็นของ การตกแต่งรถนะครับ เป็นรถแต่งรถสวยนะครับ แล้วก็ในบูธ EV ของเราก็จะมีรถยนต์ดัดแปลงนะครับ แล้วก็มีรถ 3 ล้อนะครับของคนไทยนะครับ แล้วก็มีรถ ตัวรถเต่านะครับ แล้วก็มีชุดอัปเกรดรถนะครับ ที่อยู่ในบูธของ EV นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็มาเชิญชมในงานได้ครับ หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามในเรื่องของรายละเอียดการ ติดตั้งชุดอุปกรณ์ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ หรืออยากได้รถอัปเกรดของอุปกรณ์อัปเกรดรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็อยากได้รถไฟฟ้าที่มีทะเบียนนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ STKEV ไทยนะครับ แล้วก็ ช่อง Facebook นะครับ STKEV Official นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม